ครับผมถ้าเห็นกวางอยู่ตรง วงเวียนตรงนี้ถ้าเป็นคนปากช่องก็จะรู้เลยนะครับตรงนี้คือบริเวณตลาดสดปากช่องนะครับผม
แม่ก็ยังไม่เจอ ข้าวมาแบบที่พี่น้อง
อืม ตลาดใหญ่อยู่นะครับ
อะไรเธอ หนูก็มาซื้อไก่ให้เนี่ย
ยำ ลาบน้ำตก
โอ้ยค่ะ
อืม
จ้า
อืม โอ้น่ากินเยอะเลยครับผม ผลไม้ก็มีเพียบ
ไปไหมคะคุณแม่ดูก่อนได้นะคะ
อืม ขนมปัง ของกินเยอะเลยครับผม เดี๋ยวเดินดูสักรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อแล้วกันนะครับเดินดูก่อน อืม นี่อะไร ไก่ทอดกระเทียม อืม ข้าวคลุกน้ำพริกครับ
ของน้องพี่ซีเอาอะไรบ้าง
เค้ก
เอานี้หนึ่งแล้วก็นมเย็นใส่หมู
มิลเชค โอ้ของกินเพียบเลย นี่อะไรหมูสวรรค์ นี่อะไร อ๋อ
โทรหาเมื่อวันไหน เมื่อวานหรือเมื่อเมื่อคืน
เจ๊ไม่อยากลองมาเที่ยว
อืม โอ้น่ากินนะครับผมปลาหมึก ย่าง เฉาก๊วย ยำ ยำหอยแครง ครับ กุ้ง ยำหอยนางรม ปลาเผา ตัวเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันครับพี่
ร้อยเจ็ดสิบนะครับผม
ครับมีน้ำจิ้มให้สองอย่างครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกเป็นอะไรนะปลา
แล่เนื้อทอดกระเทียมครับ
ทอดกระเทียมนะครับชื่อร้านเนี่ยโอ้ร้านปอปลาเผารัชดานะครับผม
เท่ากัน
ต้องมาดูนะครับผมน่ากินครับของจริงนู่น โอเคครับผม โอ้ของหวาน กับข้าวก็มีนะครับ โอ้กระเพาะปลา ครับ <laughs> ได้ เส้น อ๋อข้าวหลามนะครับผม โอ้อีกไกลเลยครับผมอีกเยอะ ลาบหมูทอด โอ้นี่น่ากิน ลาบหมูทอด ขนมจีบทอดโอ้น่า ขาหมู โอ้มีขายต้นไม้ด้วยครับผม ตะบองเพชรนะครับผม โอ้ร้านนี้สลัดนะครับผมสลัด สลัดผัก เอ๊ะสีหมูสเต๊ะ ผมน่าจะเป็นเจ้าเก่า ปลาหมึกย่างอีกแล้วครับผม ขนมครก <laughs> นะ ธงเท่าไหร่ครับ
ต้นหอมยี่ห้าค่ะ
อ๋อ ผลไม้สดครับผม อืมครับ ปลาหมึกย่างนะครับผม โอเคอันนี้สุดแถวแรกแล้วนะครับผมเดินมานะครับ เดี๋ยวมีอีก ล็อก มีสองล็อกนะครับผมล็อกนั้นกับล็อกนี้นะครับ โอ้เจ้าแรกก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม ห่อเท่าไหร่ครับ
สองร้อยหกสิบบาทจ้า
หกสิบเนาะถ้าเป็นสังขยา สังขยาโอ้โหจะเดินดูรอบนึงก่อนอดใจไม่ได้ <laughs> อันอันนี้จะอันนี้ของโปรด มีสิบห่อหนึ่งก่อน
เอาช้อนไหมจ๊ะ
อ่าช้อนด้วยครับผม
ก็เริ่มเข้าใจเหมือนเต้ยแล้วว่า ไอ้ไฟมัดเปลือกอย่างเงี้ยมันเปลือกมันหนา
โอเคได้ห่อหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นไก่ทอดนะครับ สังขยา น้ำพริกนะครับ
สวัสดีครับสามห้าสามสองร้อยค่ะได้รวมได้ครับ
โอ้สลัด <laughs> สลัดผักสลัดโลนะครับผมสาม สามกล่องร้อยนะครับผม เล้งต้มเล้ง
ทานอะไรดีคะดูก่อนได้
จะ
เผื่อมาหน้าร้าน มีซุปเปอร์มีเครื่องในนะคะคุณพี่
ครับผมโอ้น่ากินครับผมซุปเปอร์เล้ง ว้าบ <laughs> ครับผม
รับอะไรคะต้มสายน้ำผึ้งหวานๆค่ะ รับอะไรคะต้มสายน้ำผึ้งหวานๆนะจ๊ะ
อืมครับ ปลานึ่งครับผม โอ้ ชุดเท่าไหร่ครับ อ่าเรียกอะไรห่อหมก <laughs> ลืมชื่อเหมือนกัน <laughs> อ๋อ
ห่อหมกปลากายครับ ใส่ใบยอ
ห่อหมก เหรอครับชุดเท่าไหร่ครับพี่
กล่องละสี่สิบบาทครับ
สี่สิบเนาะโอเคเดี๋ยวเดินดูก่อนครับผม
ธรรมดาเท่าไหร่คะ
อืมอ๋อข้าวห่อ เป็นเสื้อผ้าของเล่นก็มีนะครับ นี่เสื้อผ้าของเล่นรองเท้า นอกจากอาหารนะครับผมก็มีเสื้อผ้าของเล่นรองเท้านี่นะครับผม ครับ จ้าครับผม ข้าวไข่ข้นนะครับ ครับผม อ๋อแบบเป็นอาหารชุดก็มีนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
การพูด
เข้าไปในนี้ โทษครับเข้าไปในนี้เป็นตลาดสดอีกหรือเปล่าครับ เป็นตลาดสดใช่ไหมครับอ๋อ
ซ้ายจะเป็นเลี้ยวขวาจะเป็นตลาดสด
อ๋ออันนี้เปิดถึงค่ำเลยใช่ไหมครับอ๋อครับ
ยังไม่ไปออก
ข้างในมีตลาดสดอีกนะครับ นี่ครับผมข้างในนี้นะครับจะเป็นตลาดสดอีกนะครับผม ข้างนอกก็จะเป็นเอ่อเหมือนแผงนะครับเป็นแผงเป็นแผง
ซื้อไหมครูยึดเล่น
โซนนี้เป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับผมนี่ นะครับ
มันใหญ่ไป
เสื้อผ้านะครับโซนนี้นะครับโซนด้านในส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าเยอะครับผมเสื้อผ้าเครื่องประดับรองเท้า นะครับ แต่ว่าทางถ้าฝากฝากนู้นนะครับจะเป็นอาหารเกือบหมดเลยนะครับผม แต่ว่าเป็นตลาดแบบขายแบบใส่ห่อกลับบ้านนะครับจะรู้สึกจะไม่มีเก้าอี้เป็นตลาดนั่งโอ้มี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 แบบเป็นเก้าอี้นั่งด้วยนะครับทางฟากนู้นฟากนู้นจะมีเก้าอี้นั่ง แต่มีนั่งเป็นบางร้านนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นแผง แบบว่าซื้อแล้วก็ใส่ห่อกลับบ้านนะครับผม อ๋อ มีเยอะหลายชนิดเลย นะครับผม โอ้ โอเคสุดแล้วนะครับผม ออกมาทางทางเข้าแล้วนะทีนี้ก็เดี๋ยว จะเลือกหาร้านกินแล้วทีนี้หลังจากที่เดิน เซอร์เวย์รอบหนึ่งแล้วนะครับผมทีนี้ก็จะซื้อซื้อเอาไปกินแบบจริงๆจังๆแล้วทีนี้ อ๋อมีข้าวด้วยนะครับมีข้าวสวยมีด้วย ก็โอเคนะครับพานำชมตลาดสดปากช่องนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไปซื้อของกินแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย